ร้อมครับ
โอ้คะถามถึงความคืบหน้าของละครจีนหน่อยเห็นว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ละครจีนเหรอครับก็ยังยังคุยอยู่ครับทางผู้ใหญ่ก็ยังคุยอยู่แต่ว่าตอนนี้โอ้ก็ต้องลุยละครไทยก่อนครับก็คือละครที่เอ่อเพราะว่างานที่เมืองไทยโอ้ก็เป็นหลักอยู่แล้วครับก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องแล้วครับที่เอ่อสองหัวใจนี้เพื่อเธอครับ
อืม เออเอออย่างเรื่องของจีนเนี่ยมันมีความคืบหน้าไปบ้างแบบมันพักไปตั้งแต่กลางปีที่แล้ว
อ๋อก็ไม่หรอกครับก็ด้วยด้วยคิวด้วยแล้วก็ด้วย คิวของคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็ก็ต้องต้องดูกันอีกทีหนึ่งแล้วก็เขาต้องวางคิวใหม่เลยครับก็คือค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่นิดนึงก็ก็ต้องรอดูเพราะโอ้ก็ยังไม่อย่างที่โอบอกยังไม่ได้ confirm อะไรเรียบร้อยแต่ว่าเขาคุยคุยกันมานานแล้วครับ
ความเป็นไปได้ล่ะคะจะได้เล่น
ก็คือเป็นไปได้ครับแต่ว่าคือยังยังอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าอย่างที่โอบอกว่าต้องลุยละคร ของช่องสามก่อนครับ
พอรู้ไหมคะว่าเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็ต้องถ่ายเรื่องนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่านี่เราเพิ่งเปิดกล้องเองก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็หกเจ็ดแปดเดือนนะครับผม
ถือว่า confirm แล้วว่าเขาโอว่าได้เล่น
ก็ยังยังครับ confirm นี่ยังเพราะว่าเรายังไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรแต่ว่าเรื่องของผู้ใหญ่เขาคุยกันก็ก็คุยกันไปถึงก็ไกลแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าก็ต้องผ่านการคัดกรอง
ใช่
กับคนอื่นๆกับนักแสดงคนอื่น
อ๋อใช่ครับก็โอ้ก็มีทีมทีม เขาช่วยดูให้ด้วยอะไรเงี้ยครับพี่ๆดูให้ครับ
แฟนคลับที่
ก็จริงๆก็ยังไม่ได้มีอะไรครับเพราะว่ามันข่าวก็ยังไม่ได้ออกไปแล้วก็จริงๆแล้วมันยังยังไม่ได้ ถึงขั้นตอนที่เราไปเริ่มถ่ายอะไรเงี้ยข่าวมันถึงจะออกอีกทีอะไรเงี้ย
ได้มีการ fitting อะไรไปบ้างหรือยัง
fitting ก็ยังครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของส่งบทคุยกันไปคุยกันมาอยู่ครับ
แล้วเราได้ต้องเตรียม
แต่ความเป็นได้ สูงเหมือนกัน
สูงครับ
แล้วเรายังต้องเตรียมตัวเพื่อการไปเล่นละครจีนยังไง
ก็ต้องเตรียมครับเพราะว่าเราเราก็ต้องฝึกอย่างน้อยคำพูดหรือว่าภาษาจีนที่แบบ basic อะไรเงี้ยเพราะอย่างที่โอไปคราวที่แล้วก็ที่โอเคยไปได้ถ่ายมาโอก็ต้องเป็นเหมือนเป็นคาราโอเกะเอาแล้วโอจำเอาอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
สำเนียงได้หรือยังคะ
สำเนียงก็แปลกๆนิดนึงครับเพราะโอโอไม่ได้พูดทุกวันนะครับแต่ว่าโอเคยเคยแม่เคยส่งไปเรียนตอนเด็กๆแต่ว่าก็ เราก็แบบ เราก็ไม่รู้ความสำคัญของภาษาจีนตอนนั้นนะครับทุกวันนี้ก็เสียดายครับก็ถ้ามีโอกาสโอก็เนี่ยต้องให้ครูมาช่วยฝึกสอนให้เราเรียนคำพูดอย่างน้อยง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็คือเรียนเริ่มเรียนภาษาจีน
ยังเลยครับแต่ว่าก็มีมีคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะมาให้มาสอนอะไรเงี้ย
โอ้การแข่งขันที่นู่นเป็นยังไงบ้างคะในฐานะนักแสดง
คือโอว่าก็การแข่งขันเขาค่อนข้างที่จะสูงอะครับเพราะว่าประเทศเขาใหญ่มากนะครับเป็นจีนแผ่นดินใหญ่แล้วแล้วก็ เราก็แต่เราเข้าไปในในในฐานะที่เราเป็นนักแสดงต่างประเทศอะไรเงี้ยครับเราก็เราก็ต้องฝึกฝนตัวเองด้วยครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราเข้าไปแล้วเราจะไม่ไม่ได้พูดภาษาเขาเลยอย่างโอโอไปโอยังรู้สึกว่าเรายังพูดภาษาเขาได้น้อยไปครับต้องต้องฝึกให้มากกว่านี้
อืมนอกจากเรื่องจีนแล้วมีประเทศอื่นติดต่อมาบ้างไหมคะอย่างฟิลิปปินส์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังเลยครับเพราะว่าที่ไทยอย่างเดียวก็แน่นแล้วครับ
อืม ที่ไทยตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับ
ที่ไทยต้องถ่ายละครกี่วันอะไรยังไง
ก็จะเปิดแล้วครับก็อาทิตย์นึงมาสี่วันครับ
คู่กับใครคะ
กับเอ่อ มิ้นท์ณัฐวราครับเฮ้ยมิ้นท์ชาลิดาพูดผิดจ้ะ
ชาลี
ไปเลย
เรื่องนี้จะได้เห็นออที่แบบ น่ารักหรืออะไรยังไงเอ่ย
ฮะ เอ่อก็เป็น character ใหม่อีกแล้วครับที่โอ้ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่ ชอบครับอ่านบทแล้วก็สนุกครับเหงื่อแตกครับ ครับ
เป็นแนว comedy อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมไหมคะ
เอ่อเป็นมันมีทั้งมีหลายรสชาติครับทั้ง comedy ด้วยทั้งชีวิตด้วยทั้งอะไรดราม่าด้วยอะไรเงี้ยครับ
เหมือนอ้อจะพักงานหนักไปเลยหรือเปล่าคะช่วงนี้
ไม่หรอกครับก็ยังยังมีหนังติดต่อเข้ามาครับแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ยังดูให้อยู่ก็ถ้ามีโอกาสอย่างถ้าเราถ่ายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็คงอาจจะมีรับหนังอะไรเพิ่มขึ้นมา
มีวี่แววว่าจะเล่นเรื่องไหนอะไรยังไงกับค่ายไหนพิเศษไหมคะหนัง
ก็จริงๆคือผู้ใหญ่ก็มีติดต่อมาแล้วก็มีคุยไว้ก็อย่างที่เขาบอกครับก็ต้องรอรอว่าถ่ายละครไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ต้องดูความคิวเราด้วยครับว่าเราไหวไหมอะไรเงี้ย
เป็นแนวเดิมๆไหมคะกุ๊กกิ๊กน่ารักใส
โอ้มีหลายแนวนะครับพี่ ก็ก็รอดูอยู่ครับก็อาจจะเป็นเป็นแนวใหม่ๆอยู่แล้วครับอย่างโอโอรับงานผู้ใหญ่ก็จะดูให้อะไรที่เราไม่ซ้ำเดิมให้เราได้ลองพัฒนาตัวเราเองไปเรื่อยๆครับ
ค่ะขออนุญาตถามเรื่องหนึ่งล่าสุดมีหมอดูชื่อดังออกมาฟันธงว่าดวงเราอ่ะมีเกณฑ์จะทำสาวท้อง
จ้ะ โอ้ไปโอ้โหครับผมก็ คงผมว่าคงไม่ก็ก็หมอดูเขาทักมาเราเราก็เราก็ไม่ได้ไปไปปฏิเสธหรือว่าอะไรมันก็เป็นสิ่งที่ที่เราต้อง ฟังไว้เราก็ต้องระวังไว้หรือว่าเราก็ต้องต้องดูเอาไว้ว่าเออเรา บางทีเป็นเป็นสิ่งที่เราก็ต้องฟังหูไว้หูอะไรเงี้ยครับก็โอ้ก็เออครับผม
เราซีเรียสไหมว่าแบบเกิดข่าวอย่างนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยตอน
คงไม่มีครับผม คงไม่เพราะว่าเราก็ต้องเรื่องอย่างนี้มันมันมันก็เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องระวังอยู่แล้วแล้วเราก็ผมก็ไม่ได้ อืมครับผมจะพูดว่าไงดีก็มันมันเป็นเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับแต่ว่าก็ถ้าหมอดูเขาทักมาเราก็เราก็ต้องระวังหรือว่าเราก็ต้องดูให้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเราก็เขาบอกว่าแบบเราจะรุ่งทุกอย่างเลยแต่ให้ระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษเรื่องเดียว
ได้ครับผมจะระวังครับผม หมอหมออะไร
หลัง
พี่หมออ๋อครับพี่หมอ
แต่ตัวเราก็ไม่ได้มีเข้าไปข้องเกี่ยวเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ขอบคุณครับพี่หมอครับ ครับผมเราก็ต้องระวังตัวครับเรื่องอย่างนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่อย่างที่โอบอกครับก็ เป็นเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะครับแต่ว่าเราก็ต้องตอนนี้เขามียืดอกพกถุง เราก็ต้องยืดอกพกถุงมันเป็นสิ่งเรื่องธรรมชาติแต่เราก็ต้องป้องกันมันไม่ใช่สิ่งที่น่าอายนะครับก็อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าอายหรือว่าอะไรแต่ว่าเราก็ต้องระวังให้ดีครับ
เออเรารู้สึกว่าการทำนายเรื่องนี้มันแรงไปไหม
โอ้เองปีนี้
มันเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับครับพี่
เออเรารู้สึกว่าการที่เราทำนายเรื่องนี้มันดูแรงไป
บอกว่า ทักแรง
อ๋อไม่หรอกครับผมว่าข่าวเดี๋ยวนี้คนเราก็กลั่นกรองได้มันก็เป็นเป็นข่าวขึ้นมาเราเราผมว่าเราคนไทยเราอ่านข่าวอะไรเงี้ยก็เราก็ต้องกรองข่าวอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ต้องระวังตัวพิเศษเนาะ
ปีนี้อายุ
ระวังตัวมากครับ
ปีชงหรือเปล่าคะปีนี้
อ่าชงนิดหน่อยฮะชงนิดนิด
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ผมยี่สิบหกครับ
อ๋อยี่สิบหกเลยเบญจเพสมาแล้ว
ครับ ครับผม
ผ่านพ้นช่วงแบบเป็นจเพศเข้า
อ่าก็ ไม่ไม่ชงนะครับแต่แต่เขาบอกชงนิดๆครับ
เป็นบุญ
ทำบุญหรือยังคะ
ไหมคะ
ก็มีบ้างครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำเพิ่มด้วยครับ
มีชวนสาวไปด้วยไหมคะ
ไม่มีจ้ะ ครับ
หัวใจเป็นไงบ้างคะ
หัวใจตอนนี้ชมพูมาก
ชมพูกับใครอะไรยังไงหรือ
อ๋อเปล่าครับก็อยู่กับครอบครัวเนี่ยนะครับแล้วเราก็ทำงานต่อไปครับ
ปีใหม่พาจันจิไปไหนมาคะ
ไม่มีครับ ผมผมก็ทำงานของผมนี่แหละครับมันก็ไปกับเพื่อนรู้สึกปีใหม่ ปีใหม่อยู่กับแม่อยู่ต่างจังหวัดครับ
ได้เจอกันบ้างไหมคะ
โอ้ร้อนครับ ครับ
ได้เจอกับจันจิบ้างไหมคะ
ก็มีเจอบ้างครับมีเจอบ้าง
เหมือนเขาบอกว่าช่วงนี้ห่างๆกัน
ตอนทาง
ห่างๆกันไม่ค่อยได้
ไป
อืมก็ก็เป็นปกติครับเราก็เออก็มีเจอบ้างไม่เจอบ้างเพราะต่างคนก็ทำงานครับ
เหมือนทางฝ่ายหญิงออกมาบอกว่าไม่มีโอกาสพัฒนาแล้ว
อ๋อครับก็อย่างที่เขาบอกครับเราอย่างที่น้องเขาบอกเราก็เราก็คบกันในฐานะนี้ก็เราก็บอกกันอย่างเงี้ยครับ
เออดูเหมือนเขาน้อยใจไหมคะกับคำพูดนี้
ไม่ครับเราเราก็คบกันแบบเหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องครับก็มีอะไรปรึกษามีงานมีอะไรก็ได้คุยกันบ้าง
เหมือนเราไม่ชัดเจนกับเขาแต่แรกหรือเปล่าคะถึงมีคำนี้ออก
ครับผม เปล่าครับพี่โอโอเองโอก็ยังไม่ได้ไม่ได้พร้อมที่เราจะเออมีแฟนหรือว่าดูแลใครเราก็ต้องดูแลตัวเองตอนนี้ยังไม่ค่อยจะดีเลยครับต้องดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ฮะ
โอกาสพัฒนานี้เป็นศูนย์เลยไหมคะ
คือเราไม่ได้คบกันไปในในแนวทางนั้นนะครับอืมก็เลยเราก็เลยไม่ได้คิดเออต้องพัฒนาไปยังไงอะไรเงี้ยครับ
คือไม่มีทางเป็นไปได้
ยิ่งอ้อแบบตอบแบบนี้แล้วคนก็จะมอง
มันก็ไม่แน่หรอกครับแต่ว่าอย่างที่โอบอกตอนนี้เราคบกันแบบนี้อะไรเงี้ยอืม
ยิ่งอ้อตอบแบบนี้คนก็จะมองว่าเหมือนน้องเขาแบบอาศัยความฮอตของโอ้หรือ
อย่างวัน
เออไม่อยากให้มองอย่างเงี้ยครับเพราะว่าก็น้องน้องเขาก็มีความสามารถของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็คือพอน้องเขาเป็นข่าวกับโอ้คนก็จะมองเออแบบมามาเกาะโอ้หรือเปล่าอะไรเงี้ยโอ้โอ้อยากบอกเลยว่าไม่ไม่จริงครับโอ้ก็ต้องมีเพื่อนบ้างมีคนที่รู้จักบ้างอะไรเงี้ยแล้วพอเขามาเป็นข่าวก็ไม่อยากให้เราไปตัดสินใครแบบนั้นก็จริงๆมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่โอ้ว่าโอ้ก็ขอเอ่อพูดไว้ตรงนี้ว่าเอออย่าอย่าคิดมากครับอืม
เปล่า
เตรียมจะเปิดตัววาเลนไทน์หรือเปล่าคะ
ไม่มีครับโอ้โหครับโอ้ก็ทำงานเนี่ยครับรอเปิด
วาเลนไทน์ไปไหนหรือเปล่าคะชวนสาว
วาเลนไทน์นี้ผมก็มี plan ครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วนะครับว่ามีเป็นอะไรครับ
ไปกับใครอะไรยังไง
ซื้อช็อกโกแลตไปให้เขาหรือยังคะ
เขาก็ไม่ได้ให้เขาเลยพี่คือคือให้คนอื่นครับคนไทยแล้วนี่แหละครับเพราะว่าวาเลนไทน์เขาจะมีแบบแคมเปญพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็มีพรีเซนเตอร์กับหลายๆที่ก็เดี๋ยวจะมีมีแคมเปญพิเศษอะไรเงี้ยครับ